หมูยิ้มป่าลั่นครับ วันนี้มาลุยรอบกบกันครับ แต่เหยื่อปูนามาแล้วครับ ปูมีกลิ่นนะครับ แมงวันตอมนะ เดี๋ยวจะลงสักสามหมาย หมายนี้หลังหนึ่ง แล้วหมาย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ มีอยู่หมายนึงจะต้องวางสองหลัง อยู่ตรงนั้นมันสวยมากครับ เดี๋ยวตรงนี้จัดการก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทำเลที่ดักนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลุ้นกันยามเช้าทีเดียวครับ ว่าจะมีผลงานไหม โอเคครับ ติดตามครับ ถึงที่หมายครับท่านผู้ชม หมายที่สอง นี่นะครับ เห็นไหมครับ มีน้ำในไหลด้วย ไม่รู้จะมีผลงานไหม เดี๋ยวให้ดูกันเลยครับว่าสวยไหม นี่นะครับ ยาวลงไป อืมจะเอาตรงไหนดี เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ หลังหนึ่ง ให้ดูครับว่าป่าไม่ป่าครับ ผมมุดมา นี่นะครับ ผมมาทางนี้เลยนะครับ เนี่ยทางท่อเนี่ยครับ <laughs> โอ้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองลุยกันครับ อาจจะลองดักติดๆกันเลยก็ได้สองหลัง เอาแบบว่า ตรงนี้สักหลังหนึ่ง แล้วก็ จะย้ายมาทางล่างๆนี่สักหลังหนึ่ง เพราะเผื่อไอ้ในแอ่งนู้นมันจะขึ้นมา แต่ส่วนทางหลังนี่ก็น่าลงนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูครับ มันก็มีน้ำนะครับ มีแตนไหมเดี๋ยวดูก่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับ แต่กลัวมดมากกว่าครับ แต่เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าครับ สองหลังนะ เพราะตรงนี้ผมเชื่อว่ามันมีตัวอยู่แล้วแต่ เขาที่เจอนะ มันเป็นกบรุ่นครับ เป็นกบปีนี้ กบที่แล้วไม่เคยเจอ โอเคครับ ติดตามครับ ถึงที่หมาย หมายที่สี่หลังที่สี่ครับ นี่นะครับ เป็นแอ่งน้ำเก่าๆ เป็นขี้ตะไคร่ละ ไม่รู้จะมีตัวป่ะ แต่เคยเห็นมันโดดอะแต่ไม่รู้นกกระยางจะไปกินหรือยังครับ อ่าเดี๋ยวลุยกันเลยครับ เรามาลุ้นกันทีเดียวตอนเช้า โอเคครับ ติดตามครับ สวัสดีตอนสายๆครับ เจ็ดโมงกว่า มาลุ้นรอบกบมันครับ มีตัวไหม เหยื่อปู สี่หลัง หมายนี้หลังเดียวนะครับ มีงานไหมเอ่ย ลมมันปิวอะไรกันเอ้ยอะไรวะ ปั๊บปั๊บอะไรวะ เออเฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยพี่หนุ่ยครัวทุ่งกุลา เจ้าของรอบเขาอวยพรมาขอให้ได้งู ได้จริงๆเจ็บแสบเลยใส่กินกบไปแล้วเนี่ย งูอะไรเนี่ย ท่านผู้ชม มันจะเป็นงูแสงอาทิตย์เนาะ โอ้โหช็อตเด็ดครับกบมีเกล็ดตัวยังยาวนะ โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยมันก่อน กัดไหมเนี่ย ไป ไปสิ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับอือ อุ้ย ไอ้ที่ไม่ต้องการแล้วมาจริง โอ้ย กิจชัย หนึ่งแต้มผ่านไป โอ้ย เดี๋ยวเอาไว้มันแถวๆนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูหมายต่อไปนะครับสองหลังนู้นจะมีผลงานไหม ถึงที่หมายครับ หมายที่สอง ลุยๆเลยนะครับ นี่นะครับอย่างที่ผมบอกแหวกป่าเข้ามา ไม่รู้จะกินแห้วหรือเปล่า หมายอย่างสวย จะสวยสมราคาไหม เอ๊ะ ท่านผู้ชมครับ มันเกิดอะไรขึ้น ดูนะครับ ทำไมปูมันมาคาอยู่อย่างนี้ เออ เห็นไหมครับ รอบเงิงเลย นี่มันออกได้เหรอ เมื่อวานมันอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยเมื่อวานมันก็ปิดสนิทนะ เฮ้ย อะไรวะ เอาอีกแล้วหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไป หลังต่อไปเดี๋ยวดูไกลๆ ทีแรกว่าจะวางตรงนี้นะครับพอดีมันใกล้กับ หลังนู้นไปหน่อย ไม่มีนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อน เฮ้ยอันนี้มันออกได้หรือไง เออไม่เข้าใจ มันคืออะไรกันเอ่ย นะเดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สามมันก็ไอเออหลังสุดท้ายครับไอหมายสุดท้าย ที่หมายครับหมายสุดท้าย ลมแรงหน่อยนะครับ ดีอยู่ติดเขาครับนี่ครับย้อนแสง มาดูผลงานกัน ว้าวว้าวน้ำกระเพื่อมครับน้ำกระเพื่อม มาดูผลงานกัน นั่นนะเออแต้มเดียว ได้จริงๆครับ รอดครับรอดจากนกกระยางครับเออ เออ โอ้โหพังเลยครับ อุ้ยสุดยอด กบใหญ่เหมือนกันนะครับ โห เดี๋ยว พังเลยครับ เจ้าของตุ้มว่าไงครับเจ้าของตุ้ม กบตัวไม่ใหญ่ ไม่ไม่ใช่กบเท่าเท่าไหร่ยังพังเลยนะครับ เจ้าของตุ้ม โอ้โหดิ้นขนาดกบแข็งแรงครับ โอเคครับสรุปผลงานกันแล้วครับ ก็ได้งูหนึ่งตัวกบหนึ่งตัว แต่ไอ้ที่ออกไปไม่รู้อะไรแน่ ก็ถือว่าพอโอเคเลยนะครับ ไปติดตามผลงานกัน คลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ